เรียบร้อย
เฮ้ยตอนรีบเล่นมัน ยังดีนะยังได้อยู่ โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย ขายทาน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 
โอเค เกือบแล้วไหมล่ะออกบูธ
อย่า อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เกือบแล้วไหมล่ะ
<laughs> ต้องช่วยไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วเพื่อนควรจะช่วยนะ มันยิงเบาจัดเลย ความเจ็บเจ็บตัว
ไปซะ ยังนิ่งอยู่วะ
เพื่อนกูจะไปงัดละ
ในรอบปีวะกูไม่แพ้เลยนะเพื่อน
เฮ้ย โรเลออนทำหน้าที่แล้ว เฮ้ย ไอเด็กนี่มันเอาเยอะ ไม่ต้องทำอะไรละมั้ง
ไม่ดีอ่ะ
ดีละ เดี๋ยวแบกเลยเกมอีก เป็นไง
สุดยอดโคตรโหดโคตรอันตราย
เป็นยังไง เดี๋ยวนะเป็นยังไง อุ้ย เอาจัด
มือวะมือผีวะ
บาดจับมือวะ
ไม่ก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยยังไงดีอะเพื่อน
ไม่น่า
ไม่ค่อยไกลเลยวะ อยู่คนละฝั่งเอง
มันเดิมมันเหนียวไปนิดนึงอะเคี้ยวไม่ลงไหม
อ้าว โอ้โห โอ้ตัวแข็งอีก แตก
โอ้ย ไม่ไหวว่าถ้าจะต้องหนีวะเฮ้ย ต้อง น่าต้องตัดเลือดปะ
โอ้หายาวเลย เดี๋ยวอยู่บน จะทำกลางให้บีบให้
ไม่ช่วยด้วยมันจะฆ่ากูอีกแล้ว
ได้ป้อมกลาง ไม่ได้วะ
ชีวิตกูดราม่าจังวะเนี่ย ปามือไม่โดนคีบอ่ะ
โอ้
โดนกล้ามเนื้อลุมล้อมเหรอ
ต้องยอม ต้องยอมว่ะ
มันเอาขนาดเลยวะนะ มันเกินไป เกินไปเกินไป
โรเลออนรีบเล่นมัน ยังดีนะยังได้อยู่ โอ้โห ขนาดมีตัดเลือดนะเนี่ย
อะไรเหรอเมื่อกี้อะไร
แม่งเอาเยอะจัดเอริโป
กูยังไม่มีตัดเลือดเลยคุณ
ไอโรไลออนมีละ
ตัวมันยังสุดเว้ยสุดในรุ่นอยู่กูว่าตัวมันอะ ไม่มีใครเถียงมันได้ปะ
โอ้โหโดนป้อมสองนัด โอ้ แม่งตายแล้วเนี่ย เออ แต่ตะลิมเรารวยจัดเลยดีกว่า น่าจะฝากความหวังได้อยู่ มันนำเยอะอยู่
เอ๊ะ กู ระเบิดตัวตายไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อย
โอ้ตอนนี้มันจบเลยอะ
เกมอะ
คือป่าหายหมด เกมจริง โมเมนตัมเกมคือ ระเบิด
ตัวเรา double carry นะ double hard carry นะ
เกมระเบิดเลยช็อตนี้
เตะล่างปะ จะลองเล่นล่างปะ เดี๋ยวปล่อย
เดี๋ยวไปปามังกรล่างแล้วเล่นบน
เฮ้ย
โอ้ต้องปิดว่ะต้องปิด
ปิดปะ มีคนรอไม่น่าเยอะ
แม่งโยกว่ะ อะไรอะ น่าจะเตะอะไรวะเนี่ย
น่าต้องเล่นช็อตนี้แล้ว
เล่นเว็บหน้าก็ยังทันอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปทำเว็บเอ้ยเดี๋ยวลงไปทำเว็บล่างกัน
ไม่โดนหรอก
ชิบหายละน่าจะไหวกันอยู่นะ กูทำเว็บให้ อลิมรวยมากไป
ไปอยู่ เกตมันอันตีมันโหดอยู่
ทำเวฟขึ้นมาแล้ว น่าจะ3ทางแล้วถ้าไฟชนะ
เฮ้ยพวกมันผมฟิกกันมึงเลยวะ ลุม
ยืนตู้แม่ง
<laughs>
โดนป้อมโคตรแรง
คน <laughs> ถอยไหมล่ะถอยไหมล่ะ
คือ เคสอยู่ตรงกลางระหว่างป้อมไม่แทงสักป้อม งง คือถ้าแทงป้อมในกูก็ยิงได้ถ้าแทงป้อมนอกกูก็ยิงได้ไปแทงสักป้อมเลยพี่ กดไม่ออกกด skill ไม่ออก
What the fuck
โดนงัด
ไม่เป็นไรเพื่อนกูจะสาสางให้มึงเองพี่กับตีปั๊มมันตีโดนปะวะไม่โดนปั๊มเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันต้องน่าต้องวิ่งปะวะไม่น่าทันปะวะ
ทันดิถ้ามึงตีอะ
เมื่อกี้น่าต้องวัดไปเลยวะ
เรียบร้อย ใช่ต้องวัด
ตัดสินใจผิดวะกูนึกว่าตีป้อมได้
มึงตี3ทีก็แตกแล้วเมื่อกี้ กูก็คิดว่ามึงจะลงมาแล้วตีแล้วแหละเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นคลิปกลางเพิ่งเห็นว่ามันแบบมีตัวใหญ่มาเลยเมื่อกี้
มีตัวใหญ่อยู่ตัวเล็กก็อยู่
เฮ้ยกูเห็นแล้วเขาได้คนเปล่าจัดเลย
อยู่ครบเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุมเหี้ยมากเลย เอาละเอาละยกสวยยังไงยังอะไร
ไม่น่าต่อเท่าไหร่
ลิโป้มันเอาแต่ไม่ได้ทำอะไรได้ละสลิมกูไปนอกจักรวาลละตอนนี้
โดนเจ็บอยู่
เดี๋ยวกูโอเวอร์มึงเอง
น่ามีคนวะ
เดี๋ยวมีคนนี้ ไปปิดไฮยาทันปะไม่น่าทันปะ
จบเลย
จบเลยดีกว่า
เอา damage จัดมันไป
ยะยะยะตีป้อมตีป้อมตีป้อมเป็นภาษาตีป้อม
คนสี่คน <laughs> สี่คนก่อน
อะไรวะนะ ต้องเอา20 คิวอะ
ยังไม่ถึง20เลย5 คิวยังไม่ถึงแล้วมั้ง
เฮ้ยกูปั๊มไปอยู่ตอนเนี้ยกูโคตรปั๊มคิวอะเพื่อน
ชัดเจน ซองที่5
จอกเหี้ย
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน